วันนี้มาดูสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องเตือนใจของสารวัตรอดุลนะครับ เริ่มจากที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล จริงๆเขามีการเข้าไปด้านในด้วยนะครับแต่ว่าดูมันจะเป็นที่เฉพาะเกินไปนะครับผมก็เลยให้ดูสั้นๆนะครับมีนั่งประชุมนะครับซึ่ง สารวัตรดุลนั้นก็เป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับผู้กำกับนั้นก็ใช้นามแฝงว่าดุลพิจิตรซึ่งน่าจะเป็นสารวัตรดุลนั่นแหละครับที่เป็นผู้กำกับนี่คุณทวนทนคำมีศรีหรือว่าไอ้หนวดเหล็ก แล้วอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ไปถ่ายทำแต่ไม่ระบุนะครับว่าเป็นที่ใดก็คือสถานที่ที่เขาเล่น โบลิ่งแห่งนี้แหละครับ มี คุณทวนทนคำมีศรีหรือว่าไอ้หนวดเหล็กไอ้หนวดหิน <laughs> อะไรก็ได้นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นตำรวจที่ตามจับฆาตกรที่ฆ่านักศึกษาเตือนใจนะครับ ก็เลยมาหาข่าวนะครับหนังเขาก็ถ่ายให้เห็นในหลากหลายท้องที่นะครับวิธีการทำงานของตำรวจ เดี๋ยวก็จะไปดูสถานบันเทิงนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูสั้นๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเห็นไหมครับนี่ดิสโกเทค นะครับ เป็นป้ายสถานบันเทิงต่างๆที่อยู่ใน กรุงเทพ จริงๆคลิปหนังเกี่ยวกับเรื่องเตือนใจนั้นผมเคยโพสต์มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงที่เกิดเหตุการณ์ชายแดน ที่ กัมพูชากับ ประเทศไทย มีคนเข้ามาดูคลิป เตือนใจเพราะว่าตามแม่ทัพมานะครับตามแม่ทัพมาพูดถึงเรื่องเตือนใจก็เลยเข้ามาดูแต่ว่าคลิปนั้นผมลงสั้นนะครับไม่ครอบคลุมเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมทหารนะครับวันนี้จะลงเกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมทหารทั้งหมดนะครับที่ปรากฏอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์เรื่อง เตือนใจ นี่ครับ ใช้นักเรียนเตรียมทหารตัวจริงเลยนะครับในสมัยนั้นมาแสดงเป็นพระเอกของเรื่อง นี่นางเอกครับ คุณสุพรรษาเนื่องพิรมแสดงเป็นเตือนใจพวงนาค นักศึกษาวิทยาลัยครูสวนสุนันทาในสมัยนู้นนะครับที่เกิดคดีขึ้นมาฉากนี้เป็นฉากพบกันครั้งแรกระหว่างเตือนใจกับ นักเรียนเตรียมทหารซึ่งเป็นตัวจริง สารวัตรอรุณบอกว่าเหตุที่ใช้นักเรียนเตรียมทหารมาแสดงเป็นพระเอกหนึ่ง <laughs> เขา smart อยู่แล้วนะครับเขาเป็นระเบียบวินัยเขาหล่อด้วย แล้วก็เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใช้พระเอกที่เป็นพระเอกอาชีพ ก็เลยใช้นักศึกษาเตรียมทหารนะครับมาแสดงแล้วก็ยกมาทั้งโรงเรียนในรุ่นนั้นเลยนะครับที่มาแสดงหนังเรื่องนี้ก็หลายคนนะครับนี่ครับ วิทยาลัยครูสวนสุนันทาในอดีตเมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันก็เป็น ราชภัฏสวนสุนันทา นี่ครับเดินอยู่ข้างนอก นี่ประตู วิไลครูสมัยก่อนนี่ครับ ที่เป็น กลุ่มนักเรียนเตรียมทหารเมื่อปี 2522 นะครับที่เข้ามาร่วมแสดงหนัง ฝ่ายดาราฝ่ายหญิงเขาก็จะกำหนดตัวแสดงไว้4คน 5 คนเพื่อที่จะให้เข้ากับ กลุ่มนักเรียน เตรียมทหารชุดนี้นะครับที่ เข้ามาร่วมแสดง เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็จะ จีบสาวครับสมัยก่อนนี่ครับ ก็จะพากัน ไปเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยว ที่ไปถ่ายทำก็คือ ไปเที่ยวที่พัทยานะครับเดี๋ยวตามไปดูที่พัทยากันนะครับ หนังเรื่องเตือนใจนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 เดือนตุลาคม ปี 2522 ที่โรงหนังสยาม ปารีส พาราเมาท์แล้วก็ วอชิงตัน แล้วก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สร้างจากแฟ้มคดีดังซึ่งเมื่อสร้างออกมานะครับ แรกๆคนก็อยากดูแต่ว่าเห็นคุณสุพรรษาในเรื่อง ถูก กระทำนะครับบางทีก็รับไม่ได้กับนางเอกแสนสวยแบบนี้แล้วก็ ต้องให้ถูกฆาตกรรมนะครับ แต่ว่าคนที่ไปดูก็ไม่คิดอะไรนะครับคิดแต่เพียงว่านี่คือแฟ้มคดีดูเพื่อเป็น ประวัติดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ วิธีการทำหนังของสารวัตรดุลก็เลยใช้วิธี เล่าเรื่องซึ่ง ต้องไปดูหนังเองนะครับวันนี้ผมจะ ให้ดูเขาทำเป็นซีดีนะครับแต่ว่าซีดีนั้นภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้ชัดแต่มีเส้นฝน และหลังจากช่วงนี้ไปทั้งหมดจนหมดคลิปนะครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศของ ในโรงเรียนเตรียมทหารเท่าที่พอจะเอาลง YouTube ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ไปต่อที่สนามกีฬาแห่งชาติ เดี๋ยวบางท่านบอกว่าทำไมต้องบอกว่าเอาลง YouTube ได้นะครับ ช่วงที่มาสมัครสอบนั้นผมเอาตัดออกหมดก่อนเลยนะครับเพราะสมัครสอบนี่ บางช่วงบางตอนนั้น ถอดเสื้อนะครับ ทีนี้กฎของ YouTube นี่ถอดเสื้อบ่อยๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาผมก็เลยตัดออกไปเอาตอนที่สอบได้แล้วนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ผมเคยสอบถามเพื่อนผู้หญิงนะครับที่เป็น นักศึกษารามด้วยกัน ถามว่าทำไมไปดูหนังเรื่อง เตือนใจ เขาบอกว่าเป็นหนังที่เห็นนักเรียน เตรียมทหาร เยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศ ด้านในของโรงเรียนเตรียมทหาร แบบมากที่สุดนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีใครทำหนังที่ถ่ายทำ ในโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ผมดูภาพนี้แล้วผมถึงมีความรู้สึกว่าแม่ทัพภาคนี้ ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนักเรียนเตรียมทหารเมื่อ 46 ปีที่แล้วก็ได้นะครับ <laughs> หรือว่าเป็นครู <laughs> หรือว่าเป็นรุ่นพี่ที่อาจจะอยู่ในฟิล์มหนังเรื่องนี้ก็ได้นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่ตามมาดูคลิปบอกว่าตามแม่ทัพมาผมก็งงเอ๊ะมันเรื่องอะไร <laughs> เตือนใจแล้วตามแม่ทัพมาอ๋อเรื่องนี้นะครับก็คือเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ ก็โรงเรียนเตรียมทหารที่ในกรุงเทพก็อันนี้แหละครับเห็นไหมครับก็จะอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าต้องตัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดให้เพื่อให้เห็น นักเรียนเตรียมทหารให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า บางทีเหล่านี้จะกลายเป็นจดหมายเหตุนะครับเป็นเรียกว่าเป็นประวัติท่านคุณมนฤดียมาภัยนะครับแสดงเป็นนักเรียนยืนอยู่ คนสุดท้ายนะครับที่เดินออกไป นั่นก็ระดับนางเอกนะครับนี่ครับมายืน เพื่อนผมที่เรียนรามนะเขาบอกว่า มาลงรถเมล์แถวๆนี้แล้วก็ยังไม่ชอบกลับบ้านไปยืนเขาเรียกอะไรเกาะรั้วแดงกำแพงเหลืองหรือเปล่า <laughs> ผมลืมไปแล้วนะครับถ้าผิดต้องขออภัย ดูนักเรียนเตรียมทหารนะครับเท่ smart สาวๆก็อยากได้ นักเรียนเตรียมทหารนี่แหละครับเป็นแฟน เอาไปเดินโก้นะครับ <laughs> ก็เคยเห็นนะครับมีหลายคู่ เป็นนักศึกษารามแล้วก็ เดินมากับนักเรียนเตรียมทหารเดินมาในราม ก็เท่ดีนะครับ เวลารุ่นพี่สั่งลงโทษแบบนี้นะครับเขาจะมีวิธีการทำให้เห็นว่า ไม่รุนแรง บางทีมีฉากไม่รู้อยู่ในหนังเรื่องอะไร ที่ นักเรียนเตรียมทหาร แซวสาวๆที่เดินผ่านแบบนี้แหละครับว่าสวย รุ่นพี่เขาเห็นนะครับเขาก็เลยเอามาลงโทษให้ดันพื้นอย่างนั้นแหละครับแล้วก็พูดด้วยว่า เพราะคุณสวยผมจึงซวยเพราะคุณสวยผมจึงซวย จริงๆมีหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับชื่อเรื่องในร้อยสอยดาวด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ดูเรื่องเตือนใจนะครับเพราะว่าเป็น ปี 2522 นี่ครับดูครับที่เสื้อจะมีชื่อเขียนไว้มีรหัสนะครับ วิธีเดินนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศของโรงเรียนเตรียมทหาร นี่ครับชื่อวีระเดชนะครับชื่อจริงๆเลยนะครับที่อยู่ในหนังนะครับ แสดงเป็นพระเอก นี่ครับเคารพรูป หนังเรื่องเตือนใจนั้น เกิดคดีอันนี้ออกไปที่ จะไปที่สวนสนามนะครับจะไปที่ สนามกีฬาแห่งชาติหรือว่าสนามศุภชลาศัย จะมีการแข่งขันทีนี้มีหลายเหล่าทัพนะครับที่มาร่วมอยู่ในสนาม หนังเรื่องเตือนใจนี้เขาทำ คดีเกิดขึ้นวันนี้แหละครับวันที่ มีการ มาที่สนามศุภแต่ว่าเตือนใจนั้นจะกลับบ้านก่อนนี่แหละครับ ขอตัวกลับบ้านก่อน บ้านเธออยู่ในซอยปุณณวิถีนะครับทางนู้นนะครับทาง ซอยวัดธรรมมงคลนะครับ เดินเข้าซอยนะครับ ไอ้ซอยปุณณวิถีที่วัดธรรมมงคลนี้ก็เผอิญเหลือเกินนะครับหนังเรื่องนี้ ฉายปี 2522 แล้วปี 2524 กว่าๆเกือบ 25 ผมก็มาเรียนรามนะครับแล้วก็ไปอยู่ในซอยเดียวกัน พอเห็นชื่อซอยก็แปลกใจเอ๊ะเราเคยคุ้นๆนะครับคดีเตือนใจพวงหน้าเกิดในซอย ปุณณวิถี หรือซอยวัดธรรมมงคลนะ ก็ไปอ่านคดีย้อนหลังดูถึงรู้ว่าใช่ ผมเองก็เดินเข้าซอยนะครับแต่ผู้ชายไม่มีใครมาฉุดเตือนใจนี่ถูกฉุด นี่เป็นบรรยากาศในสนามศุภทั้งหมดนะครับ ท่านที่มาเป็นประธานอยู่ในงานนี้ตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับนักศึกษาใช้ตัวจริงทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็น หนังเกียรติประวัตินะครับที่ สารวัตรดุลนะครับสามารถนำมาบันทึกไว้ในแผ่นฟิล์มนะครับให้คน รุ่นหลังนี้ ได้ดูได้เห็นนะครับเพราะว่า ยากนะครับที่จะ ถ่ายทำได้ถึงขนาดนี้ต้องขอความร่วมมือกับ กองทัพนะครับ สนามศุภหรือว่า สนามกีฬาแห่งชาตินั่นแหละครับนี่ครับดูนักศึกษาท่านก็ดูนะครับว่าอันไหนเป็นเหล่าทัพใดนะครับเอานักแสดงเข้าไปแทรกอยู่ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ดูออกมาเป็นหนังหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็คนดูก็จะเห็นแต่ นักเรียนเตรียมทหารไม่เห็นดารา ก็จะนึกว่าดูสารคดี